어, 나 저것도 좋고 이것도 좋고 저것도 좋고 어, 너무 너무 소중해서 아니면 너무 신중하게 너무 의미 있는 선택이기 때문에 나 쉽사리 마음이 갈등이 생겨서 마음이 안 마음이 이제 선택이 안 돼. 어, อันนี้ก็ดีอันนู้นก็ดีอันนั้นก็ดีไปหมดเลยจะเลือกไม่ลงเลยอะจริงๆ이라고 할 수 เลือกไม่ลงเลยอะจริงๆ이라고 표현이 되기도 하고 진짜 두 개 다 좋아서 나 진짜 못 고르겠어. 아니면 두 명 다 좋아서 너무 못 고르겠어. 아니면 두 선택 다 너무 좋아서 못 고르겠어. เอ้ยมันดีไปทั้งสองคู่เลยอะเลือกไม่จริงอุ้ยก็คือมันดีไปทั้งสองคู่เลยไงเลือกไม่ลงอะ 아니면 나 둘 중에 한 명을 골라 선택을 해야 돼. 어, 저 인기녀야, 인기녀. 어이, คือมันดีไปสองคู่เลยสองทั้งสองคนเลยอะเลือกไม่ลงเลย 네, 한번 인기녀처럼 해볼 거야. 그리고 อุ้ยมันดีไปทั้งสองคนเลยอะโอ้ยมันจะเลือกไม่ลงเลย 자 이렇게 인기녀처럼 나 그 두 명이 다 좋아. ดีไปมันทั้งสองคนเลยอะ라고 할 수가 있고 한 개 한 개 아니면 저 하나하나 다 좋아서 이걸 다 선택을 못하겠어. โอ้ยแต่ละอันดีไปหมดเลยนะแต่ละอันดีไปหมดเลยนะจะเลือกไม่ลงเลยโอ้ยเลือกไม่ลงเลยดีไปทั้งสองแบบเลยเลือกไม่ลงเลยแต่ละอันก็ดีไปหมดเลยแต่ละอันหรือว่าดีแต่ละแบบคนละแบบ 자แต่ละแบบแต่ละอันคนละแบบ 자 이, 저 이 표현도 나중에 한번 배워보겠습니다. ดีไปหมดเลยเลือกไม่ลง이라고 할 수가 있고 내 감정, 감정이 막 흔들려요. 아, 나 감정이 약해졌어. 아, 너무 약해졌어. โอ้ยใจอ่อน ใจอ่อนโยนแล้วใจอ่อนโอ้ยจะใจอ่อนแล้วไงจะเลือกไม่ลงจะเลือกไม่ลงมันใจอ่อนเลยแต่마음이 너무 약해졌어. 아, 선택이 안 돼. ใจอ่อนเลยนะจะใจอ่อน 마음이 너무 약해졌어.